อืม
เราคุยกันมาประมาณ เจ็ด เดือนแล้ว แต่ limit ของเขาคือต้องการคุยให้ครบ หนึ่ง ปี ถึงจะเริ่มต้นทุกอย่างได้
อืม
เราไม่เคยวิดีโอคอลกัน พอเราถามว่าเรา call ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีเหตุผลส่วนตัวที่มีความรู้สึกที่ไม่มั่นใจ
อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าเป็น scam หรือเปล่า
ผมว่าเราต้องชั่งน้ำหนักกันแล้วนะ คุยกันมาตั้งนาน แต่ว่าไม่เคยเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องปลอมทั้งหมดเลยก็ได้ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับผม ชื่ออะไรครับ
ดาวค่ะ
คุณดาวอายุเท่าไรครับ
สี่สิบหก ค่ะ
วันนี้อยากปรึกษาเรื่องอะไรครับ
พอดีว่ามีคนคุยนะคะเราคุยกันมาประมาณ
อืม
เจ็ด เดือนแล้ว แต่เราไม่เคยวิดีโอคอลกัน เพราะว่าอยู่ไกลกัน
อืม
แล้วพอเราลองเช็คว่าโปรไฟล์ที่ขึ้นเป็น scam หรือเปล่า แล้วเราก็ให้เพื่อนที่อยู่ที่นู่นเช็ค มันก็เป็นจริงแบบที่เขาพูดกับเรา
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าทุกครั้งที่เราถามถึงสถานะ เขาก็บอกว่าสถานะคือเราตอนเนี้ยคบกัน แต่ limit ของเขาคือต้องการคุยให้ครบหนึ่งปี ถึงจะเริ่มต้นทุกอย่างได้
อืม
แต่พี่มีความรู้สึกพี่ไม่มั่นใจ ก็เลยอยากรู้ว่าพี่ควรหยุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเราเริ่มมีใจไหม เราเริ่มมีใจเพราะเจ็ดเดือนที่ผ่านมามันมีแต่สิ่งดีๆหมดเลยอะค่ะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะชีวิตการเป็นอยู่ไม่ว่าเรามีปัญหาเรื่องงาน
สิ่งดีๆอะไรบ้างครับ
เขาก็จะให้คำตอบเรามาว่าอ๋อคุณแก้อย่างนี้นะ เป็นแบบนี้แก้มาคือให้เป็น
อืม
step แล้วก็การคุยในแต่ละวันเราใช้เวลาคุยกันประมาณสองชั่วโมงเวลาไม่แน่นอน
แต่
เราตกลงว่าเราจะอยู่กันแบบเชื่อใจ แต่เราไม่เคยเห็นหน้า พอเราถามว่าเราเห็นหน้าได้ไหม เรา call ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีเหตุผลส่วนตัว
อืม
เขาบอกว่าถ้าคุณรอได้ คุณจะได้เจอแน่ๆอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร คือพี่ถามตลอดว่าทำไมมันต้องรอถึงหนึ่งปี เขาก็เลยบอกว่าให้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าความรู้สึกของคนที่เราคุยอยู่
ค่ะ
เราอินกับเขา
ค่ะ
เขาอินกับเรา มันสำคัญกว่าการที่เราจะมากำหนดเวลาว่าจะ
อะฮะ
หนึ่ง ปี สอง ปี นึกออกเปล่า ถ้าในเมื่อความรู้สึกของคนที่เราคุยอะ เขารู้สึกเขาไม่สบายใจ เขาคิดว่าเราเป็น scammer การที่เราแค่เปิดวิดีโอคอลสักทีหนึ่ง แล้วให้ความสบายใจกับคนที่เราคุยเนี่ยแค่เนี้ย
อือฮึเขาน่าจะทำได้ใช่ไหมแต่เขาไม่ทำ
มันไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย ถ้าแค่เพื่อความสบาย่ใจของคนที่เรารู้สึกอิน
ใช
หรือมีเป้าหมาย หรือวางอนาคตไปด้วยกันกับคนคนนี้ แต่
อือฮึ
ทำไมมันถึงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาจัง ผมเลยมีความรู้สึกว่าเขามีความแปลกๆตรงนี้
ใช่ๆ ๆ
เรื่องที่มันไม่ได้ยากอะไรแต่เขาทำให้มันเป็นเรื่องยุ่งยากด้วยเหตุผลที่ฟังไม่ค่อยขึ้น
ใช่ค่ะ แล้ว ถูกต้อง คือตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องรอถึงปี
อืม
แต่อีกหนึ่งคำถามว่าทำไมเขาถึงดีกับฉันจังแล้วก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
อืม
ตอนนี้พี่ตัดสินใจไม่ได้
เท่าที่ผมคิดตอนนี้นะครับ หนึ่ง คือมีภรรยาอยู่แล้ว แล้วไม่อยากให้เรา FaceTime เพราะว่า
อือฮึ
FaceTime ที เดี๋ยวจะอยู่กับภรรยา เดี๋ยวภรรยาจับได้ อ่ะ หนึ่ง กับ สอง คือตัวจริงกับในโปรไฟล์อ่ะ คนละคนกัน
ไม่ตรงกันใช่ไหม
อ่า ตัวจริงกับตัวตัวโปรไฟล์
แต่เขาจะอดทนคุยกับเราได้จนเจ็ดเจ็ดเดือนแล้วเหรอ?
คนละคน อ้าว เขาก็คง happy ในแบบของเขาอะ ที่ปล่อยให้เราเข้าใจว่าเขาเป็นตัวเนี้ย
อืม
ตัวปลอมที่เขา make ขึ้นมาเนี่ย แต่ในความเป็นจริงคือเขาเป็นอีกตัวหนึ่งก็เป็นไปได้
อือฮึ พี่ทำทุกอย่างเลยนะ พี่เข้าไปดูว่าโปรไฟล์รูปที่เขาส่งมาให้เราเนี่ย มันเป็น
อืม
อ่า ตัวตนของเขาหรือเปล่า เราหาไม่เจอเลยนะ
อืมสำหรับผมนะผมว่ามันก็คงเป็นเหตุผลประมาณนี้แหละเอางี้แล้วกันเนาะเราไปนั่งเดาอะไรพวกนี้นะผมบอกพี่ดาวเลยว่าเสียเวลาเปล่าๆเดาไปก็ไม่รู้จะถูกไม่ถูกสิ่งที่ผมเดามาสองข้อเมื่อกี้ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ่งที่พี่ดาวทำได้คืออะไรคือการตัดสินใจของตัวพี่ดาวเองจากพื้นฐานข้อมูลที่พี่ดาวมีอยู่พี่ดาวทำได้แค่นี้ครับรู้จักคำว่า
อะฮะ อือฮึ
red flag ไหม red flag คือเขาเรียกว่าเป็นธงแดงธงแดงในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นธงอันตรายที่ว่าเฮ้ยถ้าเราเห็นผู้ชายที่มีพฤติกรรมแบบนี้หรือผู้หญิงที่มีพฤติกรรมแบบนี้อันเนี้ยน่าจะเป็นคนที่คบและ
ใช่ๆ อือฮึ
toxic แน่ๆเลยสิ่งที่เราเห็นในตัวผู้ชายคนนี้โอเค green flag ก็คงมีบ้างไม่งั้นพี่ดาวคงไม่ชอบแต่ red flag ของเขาคืออะไร FaceTime ไม่ได้แล้วก็ดูมีความลับมากเกินไปถามว่ารู้จักกันมาเจ็ดเดือนเนี่ยเรารู้จักเขาจริงๆแค่ไหนกันเชียว red flag มันเยอะเกินไปเพราะนั้นถามว่าพี่ดาวควรเอาไงต่อพี่ดาวลองนึกภาพตามผมนะถ้าพี่ดาวรอไปอีกจนถึงหนึ่งปีอ่ะพี่ดาวรู้สึกว่าตัวเองเสียความรู้สึกไหมเสียสุขภาพจิตไหมเป็นทุกข์ไหมถ้าสมมุติว่ารอไปหนึ่งปีแล้วมันได้สิ่งที่พี่ดาวต้องการโอเคก็คงจะคุ้มแต่คำถามคือรอหนึ่งปีนี้ได้จริงหรือเปล่าเอาอะไรมามั่นใจสองก็คือแล้วระหว่างที่รอไปเนี่ยเราจะต้องเป็นทุกข์ไปอีกประมาณครึ่งปีกับความสงสัยตรงเนี้ยวนเวียนอยู่ในหัวพี่ดาวอะแล้วพี่ดาวคิดว่ามันจะโอเคไหมกับการที่เราต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนี้ห้าเดือนเต็มๆกับอีกเวนึงถ้าสมมติพี่ดาวตัดสินใจว่าเอออีนี่มัน
อือฮึ อือฮึ
red flag เยอะเว้ยงั้นเราไม่คุยดีกว่าไปหาคนอื่นหาคนใหม่อะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นอะไรที่พี่ดาวรู้สึกว่ามันโอเคกว่าไหมอันเนี้ยพี่ดาวต้องเป็นคนตัดสินใจเองเพราะว่าคำว่าเสียเวลาของพี่ดาวกับของผมมันก็ต่างกันนึกออกไหมพี่ดาวคิดยังไงกับมุมที่ผมพูดไปสองมุมเมื่อกี้
ค่ะ ตอนเนี้ยใจหนึ่งก็พูดตรง ๆ ว่าอยากถอย แต่อีกใจเนี่ยเขาเคยอยู่ในช่วงที่เราดาวน์ที่สุด คือล้มหน้าตั้ง แต่เขาคือคนที่เอาเราขึ้นมาได้ มันติดอยู่แค่เนี้ย คือเรามานั่งสังเกต เจ็ด เดือนที่คุยกันเนี่ย เราไม่เคยเป็นคนทักเขาก่อนเลย เขาจะคุยกับเราตลอดเช้าเย็น
อืม ผมว่าเราต้องชั่งน้ำหนักกันแล้วนะว่าไอ้ความน่ารักทั้งหลายแหละที่พี่ดาวพูดมาเมื่อกี้ผมฟังผมก็ว่าน่ารักดีแต่ไม่เคยเห็นหน้าคนคนนี้พอมันมันวัดกันแล้วอะผมว่าการที่เราไม่เคยเห็นหน้าคนคนหนึ่งอะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะมันอาจจะเป็นเรื่องปลอมทั้งหมดเลยก็ได้เพราะตัวตนที่เราคิดว่ามันเป็นเขาอะอาจจะไม่ใช่เขาเลยก็ได้อันนี้คือความคิดของผมแล้วกันนะผมรู้สึกว่าผมไปหาคนอื่นที่น่ารักแบบเนี้ยแล้วเปิดวิดีโอคอลให้ผมดีกว่านึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะผมรับไม่ได้ที่แบบว่าคุยกันมาตั้งนานแต่ว่าไม่เคยเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วมีข้ออ้างที่ไม่ make sense มาอ้างให้เราฟังอีกนึกออกปะเออเพราะนั้นเนี่ยพี่ดาวต้องไปชั่งน้ำหนักดูแหละว่าไอ้ความเสี่ยงตรงเนี้ยพี่ดาวพร้อมที่จะเสี่ยงไหม
โอเค
ถ้าพี่ดาวเกิดอ่ะฉันเสี่ยงแล้วเกิดมันมันไม่ใช่อย่างที่ผมพูดสมมตินะผมเดาผิดหมดเลยเขามีตัวจริงแล้วเขาก็มีเหตุผลของเขาจริงๆแล้วเขาก็พร้อมจริงจังกับพี่ดาวจริงๆโอเคพี่ดาว happy มีความสุขผมก็ยินดีด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ล่ะแล้วพี่ดาวเสียใจไหมพี่ต้องตัดสินใจสักทางหนึ่งผมจะบอกให้นะชีวิตคนเราอะถ้าเราอยู่ในจุดที่เราไม่ตัดสินใจอะเราจะเป็นทุกข์แต่ถ้าพี่เฮ้ยเอาสักทางวะชีวิตพี่จะเป็นอิสระทันทีต่อให้พี่จะเลือกทางที่มันอาจจะผิดก็ตามแต่นั่นคือพี่เลือกแล้วแล้วชีวิตพี่จะไม่มีความคิดฟุ้งซ่านความทุกข์ของเรามันเกิดขึ้นในความคิดและถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ทำให้ตัวพี่เกิดความสับสนเกิดความคิดฟุ้งซ่านนั่นก็คือพี่เกิดความทุกข์ขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่พี่จัดการให้ในหัวพี่ปลอดโปร่งไม่ต้องมีเรื่องอะไรคือตัดสินใจเลือกไปเลยทางนึงแล้วเดินไปเลยนั่นแปลว่าพี่เอาสิ่งที่มันหนักหัวพี่เจ็ดเดือนนี้ออกจากหัวพี่แหละถ้าพี่ตัดสินใจจะรอพี่ก็ต้องบอกคุยกับตัวเองว่างั้นฉันจะรอแบบไม่สงสัยและหนึ่งปีค่อยวัดกันพี่ตัดสินใจแบบนี้เลยจบกับสองคือเฮ้ยฉันขี้เกียจมานั่งรอแล้วว่ะเสียเวลาว่ะฉันเลิกตอนนี้เลยดีกว่าเจ็บแหละแต่ว่าจบจะไม่ต้องมานั่งลุ้นด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดหนึ่งปีแล้วมันดันไม่ใช่ฉันต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมานั่งลุ้นฉันเลิกเลยจบ
อา ค่ะ ไปเดิน ใช่ ค่ะ โอเค พี่รู้แล้วต้อง
ตัดสินใจ
detox สักครั้งก่อนไป แต่ถ้าทำให้กันไม่ได้
ใช่
ถอยดีกว่า
อืม ถอยเลยแล้วลองดูดิว่าถ้าเขาตามไหมถ้าเขาตามง้อเราอยากให้เรากลับไปไม่มีกลับไปตัวเปล่านะครับกลับไปพร้อมวิดีโอคอลด้วย
เคลียร์
FaceTime มาก่อนแล้วค่อยมาคุยเรื่องกลับว่าจะกลับไปคุยไหม <laughs> นึกออกไหม
อือฮึ ไม่ ถ้าจะตามก็ต้องมาเลย
อ่าต้องอย่างนี้ดิ
ต้องเห็นตัวจริง
ใช่ต้องอย่างนี้เลย
โอเค ถ้าเขาคิดว่าเราเป็น top priority เขาต้องมาหา
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดสมมติพี่ตัดสินใจถอยแล้วเขาก็หายไปนั่นแปลว่าต่อให้พี่รอหนึ่งปีก็ไม่มีประโยชน์ผมบอกเลย
โอเค ก็เสียเวลา ได้
อืมเนาะเคลียร์ไหม
เคลียร์ ขอบคุณมากนะคะที่เปิดสมองให้รู้สึกว่า
ครับ
โอเค ถ้าเราจบ เราจบแบบมีศักดิ์ศรีดีกว่า
อืมเยี่ยมเลยครับเห็นไหมพี่ตัดสินใจปุ๊บพี่โล่งเลยพี่เหมือนแบบได้หลุดออกจากวงจรอะไรบางอย่างเลยผมฟังเสียงพี่ผมก็รู้ว่าพี่ตัดสินใจอะไรบางอย่างละนึกออกปะ
ใช่ค่ะ
ลุยครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครครับที่อยากโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะครับพบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่มใครมีปัญหาเรื่องความรักนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ